สวัสดีครับคำเมืองอู้ม่วนฟังม่วนวันนี้เราอยู่ที่มชนะครับอยู่ที่วิทยาลัยศิลปะสื่อเราจะไปดูกันว่าเด็กมชคนไหนที่ฟังหรือพูดคำเมืองออกบ้างครับไปดูกันครับ
ชื่ออะไรครับผม
ชื่อฟ้า
เอ่อเป็นมาจากจังหวัดอะไรครับ
นครสวรรค์
พูดหรือฟังคำเมืองออกไหม
บางคำบางคำก็ต้องเป็นสี่ก็อยู่มาตั้งสามปี
แล้วคำเมืองคำแรกที่ยินคือคำว่าอะไร
คำเมืองคำแรกเหรอขายครัว
แล้วแล้วรู้สึกยังไงตอนแรกคิดว่ามันแปลว่าอะไร
ก็คือก็งงอยู่ๆก็แบบเนี่ยเดี๋ยวตอนเย็นจะไปขายครัวก็แบบ เอาหม้อเอาเขียงไปขายก็ได้เหรอวะงงแบบอย่างนี้เหรอ
ขอขอคำเมืองสามคำครับ
อุบจาง
ชื่ออะไรครับ
ชื่อก้องครับ
เป็นคนจังหวัดอะไรครับ
เป็นคนลำปางครับ
แล้วฟังหรือพูดคำเมืองออกไหมครับ
ไม่ค่อยออก
อ้าวทำไมอะครับ
ที่บ้านพ่อไม่ค่อยพูด
คำเมืองคำแรกที่ได้ยินนี่คือคำว่าอะไรครับ
คุ
แล้วตอนนั้นรู้สึกว่าอะไรมันมันแปลว่าอะไรคิดว่า
ตอนนั้นแบบมีคนใช้ให้ไปเอาคุแล้วก็ ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
แล้วแล้วตอนนี้รู้แล้วใช่ไหมครับว่าแปลว่าอะไร
รู้แล้วครับ
ขอสามคำที่เป็นคำเมืองครับ
อู้อะหยัง
สวัสดีครับชื่ออะไรครับผม
ชื่อพีมครับผม
เป็นคนจังหวัดอะไรครับ
เป็นคนเชียงใหม่เนี่ยแหละครับ
ฟังหรือพูดคำเมืองออกใช่ไหม
ได้ครับ
แล้วถ้าเจอถ้าเจอเพื่อนต่างจังหวัดเนี่ยที่มาจากภาคกลางอยากอยากพูดคำเมืองคำว่าอะไรให้เขาได้ยิน
ครับ น้ำมองปั่นครับ
ขอ
ทำไมทำไมถึงอยากพูดคำนี้
ทำไมทำไมถึงอยากพูดคำนี้ครับ
อยากให้เขาลองครับ
อ๋อ ขอสามคำที่เป็นคำเมืองครับ
ตัวบางงามครับ
แปลว่าอะไรคะ
แปลว่าเธอสวยมากๆครับผม
อื ม
สวัสดีครับผม
สวัสดีเจ้า
ชื่ออย่างครับ
จื้อไม้เจ้า
มาเป็นคนที่ไหนครับ
เจียงใหม่เจ้า
เอ่อในชีวิตประจำวันนี้ใช้กำเมืองอู้กันแบบอู้กับ คนรอบข้างครับผม
อ๋อ ก็คือถ้าอยู่บ้านก็อู้กำเมืองเจ้า แต่ถ้าอยู่ที่คณะก็อู้กำไทยกับเพื่อนเจ้า
กำกำเมืองกำเมืองที่อยากจะอู้ให้เพื่อนต่างจังหวัดได้รู้จักคือกำมาอย่างครับ
ที่ไหนบดีก็จะไปไปไปเนอะเจ้า
มันแปลว่าอย่างครับ
ที่ไหนไม่ดีก็อย่าไปไปนะคะ
ขอขอสามคำที่เป็นคำเมืองนะครับ
หาตึงงาม
ตัวบางงามครับ
หาตึงงาม
ตัวบางงามตัวงามตัวงามครับ
สวัสดีครับผมชื่ออย่างครับ
ชื่อเอครับ
เอ๊เป็นเอ๊เป็นคนที่ไหนครับผม
เป็นคนเชียงใหม่ครับ
เป็นคนเชียงใหม่นะครับทุกวันนี้แบบได้ใจแบบกำเมืองอู้แบบในชีวิตประจำวันนี้เชื่อ
ได้ได้ใจครับถ้าอยู่ที่บ้านก็จะใจกับเมือง
ได้ใจอยู่ แล้วแล้วอยู่ที่มอเหรอครับอยู่ที่มหาลัยเหรอ
ได้ได้ใจครับเพราะว่ามีเพื่อนเป็นคนเมืองน่าน
ใจพ่อง ปะเพื่อนนักศึกษาที่เขาเป็นคนต่างจังหวัดนะครับกำเมืองที่อยากจะอู้ให้เพื่อนรู้จักหรืออยากจะแนะนำกำเมืองคำว่าอะไร
ลูกคุยลูกคุยลูกคุยอย่างเงี้ยครับ
สามคำครับที่เป็นคำเมืองครับ
สามกรรมขนคิงลูกครับ
อ่า <laughs> โอเคโอเคครับผมคน
ครับ
เอา
ครับจากการสัมภาษณ์เพื่อนๆนักศึกษาครับที่
ครับ
เรียนในมชครับก็จะเห็นได้ว่ามีทั้งคนเชียงใหม่แล้วก็คนต่างจังหวัดที่เข้ามาเรียนนะครับคนเชียงใหม่เองเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะอู้เมืองได้อู้กำเมืองได้มีการใช้กำเมืองในชีวิตประจำวันแล้วก็ในบางโอกาสที่แบบได้เข้ามาเรียนในมหรือว่าได้เข้ามาอยู่ในคณะก็จะไม่ค่อยได้อู้เพราะว่าเพื่อนเพื่อนบางคนที่เป็นต่างจังหวัดเขาบ่เข้าใจก็เลยเลือกที่จะใช้ภาษากลางหรือว่าภาษาไทยส่วนส่วนคนคนเหนือ
ใช่
อ่าคนเหนือเองเนี่ยที่แบบบ่ได้อู้กำเมืองหรือว่ามีมีบางส่วนที่ฟังกำเมืองบ่ออกหรือว่าอู้บ่ออกเนี่ยก็อาจจะมีสาเหตุมาจากครอบครัวเปิ้นที่แบบบ่ได้ใช้คำเมืองในการดูแลหรือเลี้ยงดูนะครับเพราะว่าอาจจะแบบเป็นคนภาคอื่น ทำให้แบบ
คนมาก
มาไม่ค่อยได้ใช้
ก็พ่อแม่เป็นคนภาคกลางนะครับเปิ้นก็อู้ไปได้
อ่า ใช่แต่แต่แต่ก็ยังคงฟังออกยังคงฟังออกอยู่ครับส่วน กำเมืองนะครับว่ามันเป็นมันเป็นเสน่ห์ของคนเชียงใหม่แหละแล้วก็ของนักศึกษามชตัวที่แบบเราเจอเพื่อนต่างจังหวัดเนี่ยเราก็อยากจะแบบแนะนำกำเมืองให้เพื่อนรู้จักเป็นในแนวของการแกล้งอ่ะที่เราเห็นเห็นเห็นได้เห็นได้จากทั่วไปเลยกับตลกตลกสุดท้ายก็อยากจะเชิญชวนนะครับนักศึกษามชว่าผู้ที่ได้รับชมคลิปวิดีโอนี้นะลองหันมาใช้คำเมือง
ฮ่าฮ่า พูดคำเมืองมาลองหัดพูดมันมันเป็นเสน่ห์มันน่าฮักมันจะมีสำเนียงของมันอะแล้วถ้าคนภาคกลางพูดมันก็จะน่าฮักเอ่ะ
เออ ใช่ หรือที่คนเมืองฮ้องว่ามันสาบเมืองอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายนี้ก็เราจะหันได้จะว่าคำเมืองหรือว่ากำเมืองจริงๆอ่ะมันไม่ได้หายคือมันยังอยู่กับคนเหนือกับคนเชียงใหม่เขานี่เองแต่ว่าในบางสถานการณ์อ่ะคือคนเหนือหรือคนเชียงใหม่เองเนี่ยสามารถอู้ออกไปได้เพราะว่า
แวดล้อมรอบ
สภาพแวดล้อมอ่ะบางเตื้อมันจะเป็นคนที่เป็นคนต่างจังหวัดที่เขาฟังกำเมืองบ่ฮู้เรื่องนะครับทำให้เขา เลือกที่จะต้องใช้ภาษาแต่กำเมืองก็ยังไม่ได้หายไปไหนนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ตอนยอนปะตอนยอนปะตอนยอนตอนยอนตอนยอน